วันนี้จะมาดูพระ ร่วงรางปืนนะครับ ทีเดียวสององค์เลยนะครับ ดูนะฮะ นี่นะครับ งดงามมากครับ ศิลปะไหนไม่รู้นะครับ เซียนพระรู้ดีครับ นี่ด้านหน้านะครับ ต่อไปมาดูด้านหลังครับ นี่นะฮะ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปดูองค์เต็มๆเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ต่อไปด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ไปด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ ในด้านหลังนะครับ ไปดูคู่นะ นี่ครับ โอเค